I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop.
สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็มารีวิว skin ใหม่ Veera ที่แจกฟรีกันยกเซิร์ฟเลยนะครับ เป็นกิจกรรม RoV ครบ 8 ปีนะครับ ผมก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันด้วยนะครับ และในเกมนี้ผมจะมาเล่นเป็นเซต boost ลด cooldown คู่กับพลังแฝงที่มันลด cooldown skill Challenger นะครับผม ก็คือว่า flick เราเนี่ยจะ cooldown ไวมากๆเราจะ flick จุ่ม flick จุ่มได้รัวๆเลยนะครับ และเกมนี้ครับเรามีบาวดัมด้วยนะบาวดัมเนี่ยเอาเป็นพลังแฝงลากไม้มาด้วยนะครับ ถ้าเกิดบาวดัมงัดโดนเนี่ยมันจะติดพลังแฝงลากไม้ พลังแฝงไอ้ลากไม้เนี่ยมันจะช่วยลดเกราะเวทด้วยนะมาทำให้ตัวของเราเนี่ย skill แรงขึ้น แล้วก็ skill 2ของวีล่าเนี่ยมันก็ลดเกราะเวทอยู่แล้วนะครับ combo กับพลังแฝงลากไม้ ผมว่าน่าจะโคตรจะโหดอะ ตันให้ก่อนเลยครับ และบาวดัมยังไงงัดไหมงัดแล้วงี้ก็นวดคนละไม้คนละมือคนละปื้กคนละป้าครับ เรียบร้อยครับผม first blood และ boost ลด cooldown ลงมาแล้วครับผมตรงนี้ stun เปิดไปครับ แล้วปาด้วยหนึ่งบาวดัมงัดพอดี โอ้ยโดนไถแน่นอนครับมูหลานได้เข้ามาเติม damage ตรงนี้ วิ่งออกมาครับแล้วปาด้วย skill หนึ่ง stun เอาแมวไปชน ตีหนึ่งทีไม่ตายหรอสวยมูหลานครับไปเก็บงาน งัดมาตี ตายไหมตายครับตี curve ได้ผมตายพอดี อ๋อ ต้นเกมบวกกันแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะ ผมจะขึ้นไปเป็นอาโกนี่ก่อนนะ เอ้า ไอ้บาวด้ามเบรกแตก ผมปามันเป็นการปาแมวเข้าไปปะ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกัน พี่ก็ไปจูบก่อน แล้วลองงัดมาแล้วก็ยัดด้วย skill หนึ่งครับ แล้ว เหลืออีกหนึ่งคลิกเท่านั้น ปา skill หนึ่งไอ้มันปาแมวไปนะ เป็นแมวนอนนะ เอฟเฟกต์แบบน่ารักเลยนะครับผม skill สองก็จุ๊บเป็นแมวนะ เป็นแมวพุ่งไปชน โอ้ยโดนแล้ว โดนแล้วครับ ผมโดนแล้วครับ ผมโดนแล้วครับ ผมโดนแล้วครับนาย จุ๊บโอ้ยมันหลบ จุ๊บไปเขาไม่อยากได้เด้ ส่งแมวเข้าไปปั่นป่วน เดินออกมาก่อนครับเดินออกมาก่อนครับผมรอดักครับ เรียกว่าดักจุ๊บ แต่ว่า creep กลางชนแล้วครับวิธีการเคลียร์ครับผม ปา skill ไปแบบนี้ครับ skill 1มันจะ reset นะครับผมถ้าเกิดเราปา skill 2แล้วฆ่าได้ไม่สิแค่เราฆ่าตัวที่เราปา skill 2โดนอะ skill 1มันจะ reset นะครับ หมายถึงว่าฆ่า creep งงไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่ อธิบายใหม่อีกหนึ่งที อ่ะเราจะปา skill 2ใส่ creep แล้วเราก็ต้องฆ่า creep ตัวที่เราปา skill 2 skill 1เนี่ยมันจะ reset นะครับผม ส่งแมวเข้าไปปั่นป่วนทางจิตใจครับ หลายๆคนชอบแมวอยู่แล้วเจอแมวเข้าไปล้มเลย เมื่อกี้ที่ ulti ที่ผมยังมองไม่ทันเลยว่ามันเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเรามาดูใหม่ แต่ว่าโมเดล skin เนี่ยสวยเลยนะครับผมชอบสีของปีกมากนะแล้วก็หมวกครับหมวกทำออกมาได้น่ารักมากๆนะครับผมเหมือนแบบในอนิเมะสาวน้อยเวทมนต์อะไรสักเรื่องอะ <laughs> ประมาณนั้นนะ พอทำฝั่งได้ งัดอ้าวทำไมงัดอยู่กับที่ล่ะแบบนี้ วิ่งกลับครับวิ่งกลับกลางครับผม เรามี passive วิ่งไวแล้วครับ ถึงกลางก่อนนะมาจ้าเธอน่ะมันมาช้าส่วนเราเนี่ยมันมาก่อน ปุ๊บ ฆ่าได้ปะ skill 1มันจะ reset ทันทีเลย เกม creep ไวมากครับ แล้วก็เป็นตัวทิ้งที่เดินเกมได้ไวครับสำหรับตัวของวีล่า ในเกมนี้ผมก็เล่นอยู่ใน rank Overlord นะครับผมประมาณ10กว่าดาวนะครับ กับเซตที่ผมเล่นก็คือบูโรคูดาวเอามาเล่นคู่กับ พลังแฝง มันจะ flicker เหลือประมาณ ไม่ถึง100วิอะ flicker อะมันจะ flick ได้บ่อยมากๆ แต่ว่าตัวฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีตัวที่หลบเราได้ค่อนข้างเยอะนะมาจ้าเนี่ยเขา ulti หลบได้แล้วก็เออร์เล่าเนี่ยเขา ulti หลบได้ครับแล้วก็มีต้นไม้ครับที่ถึกมากๆ ก็เป็นตัวที่เราสู้ยากเหมือนกันนะฝั่งตรงข้ามอ่ะ แต่ว่า เราต้องทำตัวเองให้รวยอ่ะอย่าจนถ้าเกิดเจอกับ draft แบบเนี้ย เราต้อง burst ชุดเดียวให้ตายให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย creep wave กลางอ่ะเราไม่ควรจะทิ้งนะ เราควรจะมารับ wave กลางอ่ะทุก wave นะครับผม ถ้าเกิดมันเดิน gank ไม่ได้นะ คือก่อนจะเข้า fight ก็พยายามต่อเลือดไปก่อนด้วย skill 1เอางัดมาได้เฮ้ย ทำไมมันปา skill 1แบบนั้น ผมโดนไล่ที่ครับ บูลัดมาแล้ว ตับไหมบูลัด ปา skill 1เก็บ creep ก่อนเลย เฮ้ยจุกไม่ถึง แล้ว flick อยู่กับที่ โอ้โห ขือนี้ผมก็จะ flick ไปที่บูแล้วก็ burst ต้นไม้ให้ตายอ่ะ การเงินผมโอเคนะการเงินผมอะ ไม่ได้แย่เลย แบบอยู่ในเกณฑ์ 3,000 กว่าๆพอๆกับฝั่งตรงข้ามนะครับ คือวีล่าเนี่ยห้ามของตามเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดของตามเนี่ยมันจะ combo ไม่แรงนะครับ วีล่าเป็นตัว burst ชุดเดียวอะถ้าเกิดระเบิดชุดเดียวไม่ตายคือจบละ เราปิดเออร์เล่าได้นะเออร์เล่านี่ลึกมากครับเขาน่าจะมั่นใจนะว่าเขามี ulti แบบหนีได้นะครับ บอดัมเปิดแหวนใส่แล้วครับผมจังหวะนี้ จุ๊บหนึ่งทีโอ้ยโดนยกโอ้โหแบบนี้ ตามไม่ได้ดีนะไม่มี flick ครับพี่ นี่แหละเออร์เล่าอ่ะคือเขาจะหนีเราได้เขาสามารถแบบกด ulti หลบจุ๊บผมได้ด้วยนะครับเออร์เล่านี่เหมือนกับมาจ้าเลย ผมเลยบอกว่าฝั่งนู้นอ่ะคือมันเป็นตัวที่ฆ่ายาก ต้องค่อยๆเล่นนะครับแต่ผมจะไปปิดเออร์เล่าใหม่นะเพราะว่าเออร์เล่ามันไม่มี ulti แล้วอ่ะ ถ้ามันไม่มี ulti เนี่ยน่าจะโดนผมฆ่าได้อยู่ แต่เอน่าอย่าเพิ่งตายแล้วกันนะเพื่อนเรามาอยู่ เรามาแล้วนายโอ้โหโดนสับไปด้วย stun ได้คือจบ stun ได้ก็คือจบ stun ได้ก็คือจบ แล้วมันจะมีมาเติมครับปา skill หนึ่งโซนไปครับโอ้ skill หนึ่งแรงครับเนี่ย โอ้โหไม่ได้แรงแค่ skill หนึ่งครับเรียกว่าแรงทุก skill ต้นไม้ยืนไม่ไหวครับผมงัดได้ไหม งัดได้ไหมงัดละจุ๊บแล้วหนึ่งแล้วตีแล้วตีครับมูลาดไปแล้วครับผมสับไปที่ทูเลนครับฉงเช้งฉงเช้งฉงเช้งเรียบร้อยครับผมเก็บทูเลนมาได้ แล้วฝั่งนู้นตายสี่ ทุกคนเห็นความโหดของบูโรคูดาวยัง stun มาเรื่อยๆอ่ะ stun โคตรไวแล้ววีล่าล่าสุดเนี่ยมัน nerf ไม่ใช่มัน nerf ดิมัน buff stun นะให้ stun cooldown ไวขึ้นนะครับ อาจุ๊บ เนี่ย stun แค่แบบ7 วิเองนะครับ stun ไวมาก นี่ผมยัง up stun แบบไม่เต็มด้วยนะ งัดหรือเปล่า ผมต้องระวัง flicker ต้นไม้ด้วยนะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
จุ๊บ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 ไปจุ๊บไปไม่ถึงไม่ถึงเราไม่เข้าใกล้เกินไป เพราะว่าไม่งั้นอาจจะโดน flick ตบสวนแล้วเพื่อนเราโดนไปแล้วครับหนึ่ง <laughs> นาย มันจะโดนท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ระวังเนื้อระวังตัวขึ้นมาแล้วกดตีเข้ามาแล้ว มาพร้อมกับเทพเจ้าสายฟ้าทูเลนแล้วผม burst เล่าตายไหมครับ แต่ว่า ulti ผมไปโดนใครตายวะน่ะ ไปโดนมาช่าเหรอ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
อุ้ย เดินออกมาก่อนเดินมาก่อนเดินมาก่อนตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักก่อนส่งแมวไปกัด <laughs> สู้ไม่ได้ก็เรียกครับพวก
ระวัง Dark Slayer ให้ที
น่าทรายเยอะ งัดเอ้ย ปัง เอาว่ะเอาว่ะทุกคนช็อตนี้เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม standby standby หนึ่งจุ๊บและหนึ่ง skill โอ้โหหายไปเลยโอ้ skill ผมแรงมากเลยเนี่ยวีล่าของนำๆแบบเนี้ย ต้นไม้ก็ขอ test damage หน่อยปะล่ะขอ test damage หน่อยได้ปะล่ะต้นไม้ต้นไม้ขอ test damage หน่อยได้ไหมตายไปเลยครับเจอผมคุมูลาต้นไม้ยืนไม่ไหวว่ะจุ๊บหนึ่งตีแล้วก็กด ulti ทุกคนเห็น ulti ผมแม่ cooldown อย่างไว cooldown ไม่ถึง10วิอ่ะ ulti กับ skill 2อ่ะ <laughs> เรื่อยๆอ่ะ ทุกๆ8วิเตรียมรับ damage ผมได้เลยประมาณ 6-7 พันอ่ะ ใครรับไหวล่ะ ใครรับไหว damage เนี่ย flicker cooldown ไม่ถึง90วิเลยนะทุกคน ตอนนี้ผมเงิน1แล้วอะ เอาต้นไม้ไป1ชุดอ่ะจัดให้ ต้นไม้ไป1ชุด ครึ่งหลอดครับอันนี้ยังไม่ได้ปา skill 1เลยนะ1 combo โอเคกด ulti หนีได้ แต่รอบนี้ไม่มี ulti หนีแล้วนะเธออุ้ยแต่ผมโดน ulti ไล่ครับ stun ครับ stun คีเพราะผมตรงนี้วิ่งเลยเขิน วิ่งให้ไวขอร้องเล่าต้นไม้ช่วยด้วยต้นไม้โอเคมันไม่ได้สับผมเอาไป1ชุดเอาไป1ชุดถึงแล้วเนี่ยไอ้หนุ่มนี่ มี stun นะมี stun นะ ปา1โซนก่อนเลยครับเจ็บเจ็บนะเฮ้ยจะเดินมีก่อ ออกมาได้ไหมเนี่ยเฟนิกซ์นายออกมาได้ไหม ออกได้ใช่ไหมโอเค เลือดแบบนี้ผมว่า1จุ๊บ1คิวแน่นอนเลือดแบบเนี้ย เลือดกันไม่เต็มอย่างเงี้ย ต้นไม้โดนอย่างเงี้ย1จุ๊บ1คิวครับผมเป่าด้ามงัดอย่างสวยปิกงัดด้วย แน่ทูเลนมันเช็คทูเลนมันเช็ค1จุ๊บ1คิวอย่างเงี้ย โอ้โหวิธี2โดดว่ะทุกคน2โดดแล้วหนีรอดเลย ซ้ายมีครับซ้ายมีครับเออร์เล่าข้างอยู่ มีไหมได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมค่อยๆเล่นไปครับ ตอนนี้เราเป็นฝ่ายกดดันเขาอยู่1จุ๊บ โอเคหลบกันหมดครับ เหมือนไม่มีคนตายนะครับผม ใกล้ได้เจาะเวทแล้วอีกนิดเดียว อ้าวเออรับน้องสยองกึ่มได้ช็อตเนี่ยเรียบร้อย ถ้ามี ulti ก็คือตายครับเมื่อยืนต่อหน้าวีล่า สาวน้อยเวทมนต์มหัศจรรย์ไม่อยากจะ flick เข้าไปเลย คือฮีโร่ฝั่งคนผมก็ flick ยากเหมือนกันนะ flick ไปมั่วๆนี่โดนเสิร์ฟกลับมาตายเหมือนกันนะครับ โอเคทูเลนได้ไล่ผมกลับบ้านเรียบร้อยแล้วเรื่องแบบนี้คือผมไม่ต้องเล่นต่อแล้วทุกคน เล่นต่อไม่ได้แล้วผมจะต้องกลับครับ ผมว่าชิ้นสุดท้ายผมน่าจะต้องเป็นตัวแข็งเนาะ ตัวแข็ง save ตัวเองแล้วกัน การเล่าเหยียบกันต้นไม้ตบหรือว่าการทูเลน Thunderbird นะครับ ถ้าไปแบบอยากสุดก็สมุดเขียว ปลาหนึ่งต่อเลือดไปปลาหนึ่งต่อเลือดไปครับค่อยๆต่อเลือดไปครับผม มูหลาครับไปสับฉงเช้งฉงเช้งครับแล้วออกมาได้ ต้นไม้ เอาไปถึงชุดก่อนไปครับต้นไม้ ต้นไม้ที่ว่าแท้ง ก็ยังรับ damage วีล่าแทบจะไม่ไหวโดนไปชุดหนึ่งต้องกลับบ้านอ่ะ เน้นส่งกลับบ้านอย่างเดียวครับ ไม่ตายก็ส่งกลับบ้านดูดีปลา skill หนึ่งแค่ skill หนึ่งแรงมากเลยอ่ะ ยืนระยะครับยืนระยะถ้าเกิดเขาอยู่กันเป็นกระจุกอะ skill เราจะโดนยากครับ ulti อะ อะไรอะต้นไม้เจ้าเหรอเจ้าเหรอ ไม่อยากเข้าไปใกล้เกินไปผมกลัวฟิกตบไม่ใช่หรอก แต่ครึ่งหลอดแล้วนะเอ้ยเรียบร้อยดีอย่างเงี้ยเรียบร้อยดี <laughs> เรียบร้อยดีจ้าโอ้ยฟิกมาด้วย โอ้ยโอ้ย ต้นไม้เอ็งขวางหลังหมดเลยเหรอ ไปไม่ได้นะตรงแวนอะ stun แล้วหนึ่ง combo แล้วจึ๊บมันโยกหลบผมว่ะ เล่ามานะผมว่าตรงนี้แล้วนะต้องถอยก่อนละ แล้วเขามีถอยนะ ไม่มีถอยเขามี ulti เขาโดนผมฆ่ายากมาก ถ้าเกิดเขาไม่พลาด รีบเคลียร์ creep เลย ไปแล้วมันเข้าไปจุ่มเพื่อนเราอะ ฝัง ไม่รอดแบบนี้ไม่รอดรอดยังไงอะรอดยังไง รอดยังไงรอดยังไงอุ้ย อุ้ย skill หนึ่งกูเรียนถึงด้วยเนี่ย ปั๊บมาแล้วครับผม skill หนึ่ง เฮ้ยต้นไม้ขอ test เลยดิแทงอ่ะ ขอลองแทงเลยดิ ขอลองกับแทงเลยดิ มาจ้าครับปฏิเข้ามาครับ หนึ่งจุ๊บอ้าว ตายเลย ยังไม่ต้องเคลี้ยง skill หนึ่งเลยจุ๊บเดียวไปเลย ลุม damage กันเยอะไปหน่อยแต่ว่าข้างล่างตรงนี้ไม่น่าจะรอดละ แวนนายชะตาขาดแล้วล่ะ หาไอ้ทูเลนก่อนเรียบร้อยแล้วแวนก็ตายครับ แวนมาโดนฝั่งไปแล้วเนาะเราก็ไม่ต้องรอเฝ้าครับเราเห็นอีกตัวหนึ่งก็คือทูเลนที่มันวิ่งมาด้วยกันเราก็แค่หาทูเลนครับแล้วแวนเข้าไปจัดการ อันนี้คือแบ่งคนสวยจัดทีมเรา โยนไกลๆครับโยนไกลๆครับ skill cooldown ไวครับผม ulti จะมากันนะเพิ่งโยนไปเมื่อกี้เนี่ย ulti อะแล้วก็ stun นี่คือทุกๆ4วิ stun cooldown 4วิครับเมื่อกี้นี้ โอ้โห stun Veera ผมบอกเลยว่ามันน่ากลัวมากๆ stun Veera เนี่ยมันได้ทั้งเจาะเกราะด้วยแล้วก็ stun ด้วยไงแล้วแรงด้วยนะครับ เกมนี้ที่ผมฆ่าไปเกือบ20 kill เลยปะ อย่างเดือดอะ แล้ว rank ที่เล่นก็เป็น rank Overlord 13 ดาว 14 ดาวนะครับผมเก็บ MVP มาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู damage กันว่าเกมนี้ผมจะทำ damage ไปเท่าไหร่แต่คิดว่าทำ damage ไปเยอะเลยนะครับและเก็บ MVP มาได้ด้วยนะครับผม skin ใหม่นี่มัน แรงดีจริงๆเลยครับ แค่มี skin ก็โหดเลยเหรอ <laughs> และ damage ที่ทำไปก็ 33% เลยนะ 33% เยอะนั่นเนี่ยวีล่าทำ damage 33 ปกติอะ วีล่าผมไม่ค่อยทำ damage ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่า มันไม่ค่อยได้เล่น teamfight ขนาดนั้น skill มันไม่ได้หมู่ขนาดนั้นมันหมู่แค่ skill หนึ่งไงแต่ว่าเซตเนี่ยมันทำให้ผมได้จ่าย damage เยอะเพราะว่าผมจะ skill ได้บ่อยมากๆเล่นบูล cooldown เนี่ยจริงๆอะเซตเนี่ยผมเคยทำไปแล้วนะในคลิปวีล่าก่อนนู้นอะตั้งแต่ช่วงที่มันเพิ่ง buff มาผมว่าวีล่าเนี่ยมันเหมาะกับเซตบูล cooldown มากๆนะครับแล้วพอมา patch หลังๆเนี่ยยิ่งบูล cooldown มันทำให้วีล่าเนี่ย flick ได้ไวขึ้นอีกเนี่ยมันยิ่งเอื้อแล้วก็โหดมากๆกับวีล่านะครับก็ลองไปเล่นตามดูได้สำหรับเซตนี้นะครับผมบอกเลยว่าโหดจัดนะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับผมสำหรับใครที่ชอบกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไปกันด้วยนะครับหรือว่าใครอยาก support ผมเนี่ยก็สามารถสมัคร member เข้ามาได้นะครับหรือว่าจะกด Super Thanks มาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Living on my own, making me strong. Now I wanna show.